สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเบเบดกันนะครับ อี พี สองจุดสอง นะครับ เริ่มกันเลยครับ สิ่งที่สามครับ คือตัวนี้เจอกับตัวนี้นะครับ ใครชนะก็ได้ที่สามนะครับ เอ้าหลุด สอนกันแล้วใครจะชนะครับ ทุกคนดูกัน อ้าวหนึ่งศูนย์ครับ ตัวนี้ได้หนึ่งแล้วครับ ตัวนี้ได้ศูนย์นะครับ สองศูนย์ครับ ตัวนี้ได้สองแล้วนะครับ ตัวนี้ยังได้ศูนย์อยู่เลยนะครับ สองหนึ่งครับ ตัวนี้ได้หนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ได้สองนะครับ ใครจะชนะครับมาดูกัน ตอนนี้คือสองต่อหนึ่งนะครับ สีเขียวได้หนึ่ง สีดำได้สองครับ สามหนึ่งครับ ตัวนี้ได้สามนะครับ ตัวนี้ได้หนึ่งนะครับ สี่หนึ่งครับ ตัวนี้ได้สี่นะครับ ตัวนี้หนึ่งนะครับ ได้หนึ่งครับ ตอนนี้สี่ต่อหนึ่งอยู่นะครับ ตอนนี้สองต่อสี่ครับ ตัวนี้ได้สองครับ ตัวนี้ได้สี่นะครับ สองต่อสี่ใช่ไหมครับทุกคน ได้สองต่อสี่นะครับทุกคน ผมจะไม่ค่อยได้ สามต่อสี่ครับ ตรงนี้ได้สามครับ ตัวนี้ได้สี่นะครับ ตอนนี้สามต่อสี่นะครับ สี่ต่อสี่ครับตัวนี้ได้สี่ครับตัวนี้ก็ได้สี่นะครับ ห้าต่อสี่ครับตัวนี้ได้ห้านะครับตัวนี้สี่นะครับได้สี่ ตัวนี้ห้าต่อสี่นะครับสีดำได้ห้าสีเขียวได้สี่นะครับ ตอนนี้ห้าต่อสี่นะครับ ห้าต่อห้าตัวนี้ได้ห้าแล้วนะครับตัวนี้ก็ได้ห้านะครับ คู่นี้ แข็งแกร่งทั้งคู่แล้วตีเสมอกันได้อย่างสูสีเลยครับ คู่นี้สูสีกันมากเลยครับอันนี้ห้าต่อห้าอยู่นะครับ หกต่อห้าครับ ตัวนี้ได้หกแล้วนะครับ ตัวนี้ได้ห้านะครับ ตัวนี้หกต่อห้าอยู่นะครับ เจ็ดต่อห้าตัวนี้ได้ที่สามนะครับตัวนี้ได้ที่สี่นะครับ มาดูผลรวมกันนะครับ ตัวนี้ได้ที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ ได้ที่สองนะครับ ส่วนตัวนี้ได้ที่สามนะครับ และตัวนี้ได้ที่สี่นะครับ เราจะมาลองสูตรรวมกันดูนะครับว่าจะเป็นไงตามสูตร มาดูนะครับว่าเขาจะหยุดหมุนก่อนแล้วผมจะซูดจาก อันดับหนึ่งไปถึงอันดับสี่นะครับ อย่าเพิ่งหมดแรงนะอย่าเพิ่งหมดแรงนะ ครับ แข่งแบบ สู้แบบรวมกันนะฮะ ตัวนี้ได้ที่หนึ่งครับ แบบลงตัวที่สามนะครับตัวนี้ได้ที่สองครับลงตัวที่สี่ ตัวนี้ได้ที่สามนะครับเพราะลงตัวที่หนึ่ง ลงตัวแรกตัวนี้ได้ที่สี่นะครับลง ลงครั้งที่สองครับ นะครับทุกคน แบบนี้ก็จบไวเหลือเกินนะฮะที่สกอร์เจ็ดต่อห้าปะ เออเจ็ดต่อห้าแบบจบไวจัด ที่เจอเนี่ยเจอเจอเนี่ยฮะ ถ้าผมต้องขออภัยที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปด้วยนะครับเพราะว่า ผม อ่า ผมนอน <laughs> แบบ ผมเผลอนอนหลับอะไรไม่ได้ทันลงคลิป แบบง่วงจัดอะทำคลิปแล้ว ตัดต่อคลิปอะง่วงจัดเลยทุกคน <sighs> เข้าสู่ ช่วงคำถามนะครับ พอคลิปนี้จบไวเกินไปผมไม่รู้จะใช้คลิปอะไรอ่ะ เข้าสู่ช่วงคำถามนะครับ ตัวไหน ได้ที่หนึ่งในการแข่งแบบรวม นะครับ ผมบอกครั้งเดียวนะครับ ตัวไหนได้การ ตัวไหนได้ที่หนึ่งในการแข่งแบบ รวม แบบต่อสู้สี่สี่เลยครับแบบ ต่อสู้กันสี่ตัวเลยอะนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบาย อยาก